เป็นหมอนทอง หมอนทอง ร้อยเก้าเก้า อันนี้เป็นมูซานคิง มูซานคิงอันนี้กิโลละ สองร้อยเก้าเก้า โอโอฉีน้ำดำ โอ้มีแบบหลายสายพันธุ์มาก นวลทองนวลทองจันทร์
อ่ะพี่ติ๊ด
อันนี้นวลทองจันทร์
เขาบอกปิดสองทุ่มมาช่วงเย็นๆ
อือหือ อันนี้นวลทองจันทร์นี่แบบหวาน หวานมันอ่ะอร่อยเลย ปบเลยนะลองกอดดิ ฮึบโอ้โห ห้ามเก็บผลไม้แต่นี้โอ้โหนี่
อันนี้กอดผลไม้
กอดนี่ไม่รอบเลยเหรอ โอ้ยรอบอยู่รอบอยู่แต่เกือบไม่รอบอ่ะ ชิดกันพอดี โอ้เป็นทุเรียนเวลาถ่ายรูปเขาชอบชูนิ้วกันนะสองนิ้ว สามนิ้วแต่ว่าสามนิ้วแบบนี้ไม่ควรชูนะครับเพราะในสังคมทุกวันนี้อยู่ยากถ้าเราจะชูสามนิ้วเราต้อง ไป ไปเดี๋ยวไปไปดูทุเรียนข้างล่างมากินข้างบน
พี่ป้าถ่ายเสร็จแล้วเหรอข้างบนนี่
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ป้าผมยังไม่ได้ล็อกเลยเหรอ
โอ้ยไม่ยอมเดินไปด้วยกันน่ะโอ้โหไปเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปอีกรอบก็ได้
แม่ถ่ายยัง
ไปลงไปหาทุเรียนมากินดีกว่า
แม่สั่งว่าเพิ่มไว้ให้แล้วนะหนูนั่งรอข้างบนก็ได้
เดี๋ยวย่านั่งบนนี่เลย
นี่มันน้ำมะนาวใช่ไหม
น้ำมะนาวของหนูอ่ะถ่ายถ่าย
น้ำแม่นี่
ของหนู
มานั่งนี่พี่เขียวให้พี่เขียวนั่ง
เอาแมวหลอดมาให้ยายด้วย
เฮ้ยหนูได้แล้ว แค่เอาไปเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไรค่ะหยิบใหม่ได้ หยิบใหม่ได้นะตรงนั้น
ไป
ไปหนู
เดี๋ยว ไปยายไปถ่ายทุเรียนกัน
ไปก็ได้เนี่ยไปน้ำหน้า
ไป
เด็กๆนั่งรอ
ตามทีมเลย
ไปสั่งทุเรียนมาหม่ำ กันข้างบน ชุอุ๊ย เฮ้ทุเรียน
เชิญด้านในเลยค่ะ
อื้อหือ
เออ
เอออะไรก็ได้แล้วแล้วแต่
กบตะไหว
จะ จะเอาทุเรียนอันไหน โอ้มีเยอะมากเลยอะมีหลากหลากหลายสายพันธุ์เลย ปกติรู้รู้จักรู้จักแค่ชะนีก้านยาวกับหมอนทอง แล้วก็ไอ้พวกกระดุมอะไรพวกเนี้ย อย่างอื่นไม่รู้จักเลย โอ้นี่อะไรเนี่ย มีมูซานคิง
เชิญเลยครับ
ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ต่อกิโล ชะนีชะนีร้อยห้าสิบเก้า หลินลับแล ทุเรียนลูกน้อยๆก็มี อันนี้กิโลละสองร้อยยี่สิบ
แกะ
อันนี้จันจัน
หมดแล้วในชนี
จันทบุรีสอง อันนี้ กิโลร้อยเก้าเก้า มีกบทอง ร้อยเก้าเก้า อันนี้นกอะไร
มีได้เลยยังครับสอบถามได้นะครับ
นกจิบ โอ้มีหลายอย่างอ่ะ ไม่รู้จะกินอะไรดี อันนี้ก็เป็นเป็นหมอนทอง หมอนทอง ร้อยเก้าเก้า อันนี้เป็นมูซานคิง มูซานคิง อันนี้กิโลละ สองร้อยเก้าเก้า โอโอฉีน้ำดำ โอ้มีแบบหลายสายพันธุ์มาก อันนี้กบพิกุล ทองย้อยฉัด
ละลายน้ำมันด้วยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ นี่คืออบแห้งแล้วเราขายดีมาก
สอบถามได้นะครับ
ไอ้ตั้ม มาเคาะนนทำจันให้ลูกนึงเดี๋ยวแถมเข้าไป
เชิญค่ะเชิญด้านในค่ะ
กระดาษ
อืม
ป้า
โอ้อันนี้มังคุดก็มี
เชิญเลยค่ะพี่หรือไม่พี่ก็ได้นะ
มังคุด
อันนี้คือพร้อมทาน
มังคุดต้นร้อยปีนะ โอ้อันนี้ก็ลูกใหญ่ อันนี้สามโลสองร้อยห้าสิบ
นวลจันทร์แล้วก็เอารวมได้น้องรวมใส่โต๊ะก็ได้
เงาะก็มีเงาะสด
กระโตกมันก็จะไม่เกินห้าร้อย ลองดูแบบนี้ไหม
ๆโอ้อันนี้โลโลละแปดสิบ
แม่
เงาะสวยมากเลยครับ
ใช่ค่ะเก็บสดๆเลยจ้ะพี่
สวยมาก ก็
อร่อยมากเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นกรอบนี่ตัวนี้กรอบหน่อยนึงพี่จับได้เลยจับเลยจับเลยให้จับ
เดี๋ยวไหนๆมา เดี๋ยว เลือกเดี๋ยวเลือกไปนั่งกินข้างบนกัน
ได้ค่ะเราจัดใส่โต๊ะให้สวยๆเลยพี่
โอ้ครับ
อันนี้มาเดี๋ยวน้องดูราคาให้นะ
เอาเอาเป็นลูกเลยไหม
สี่ร้อยเจ็ดสิบคิดพี่สี่ร้อยห้าสิบอันนี้คิดพี่ร้อยเดียว ห้าร้อยห้าสิบพี่ได้สองสายพันธุ์แล้วคิดร้อยเดียวนวลเขาจะเหนียวหวานอร่อยมากเนี่ยเงี้ยเดี๋ยวน้องหยิบนี้วางใส่โต๊ะเก๋ๆพี่เอาขึ้นไปได้เลย
เป็นเท่าไหร่นะคะ
ห้าร้อยห้าสิบ เอามังคุดได้ไหม
เอาสองสองสายพันธุ์เหรอ
พอไหม
เออเอาเลยลองดูลองดู
ไม่พอเอาเขียวตำลึงเข้าไปอีก เนี่ยนี่เขียวตำลึงอันนี้สายพันธุ์แปลกๆพี่ต้องลองทานแต่เขาจะไม่ได้แบบว่าหวานมากแบบขนาดนั้นนะแต่ถ้าอย่างคุณป้าทานอย่างเงี้ยคุณป้าทานดีเขาจะออกไปทางมันๆลองดูไหม
สวัสดีค่ะ
อันนี้สองร้อยสี่สิบน้องคิดแค่สองร้อยพอพิเศษไปเลยลูกค้าซื้อหลายอย่าง แล้วน้องวางบนโต๊ะให้พี่ขึ้นไปทานทานไม่หมดพี่เอาลงมาน้องใส่กล่องให้พี่กลับ แกะสดใหม่ค่ะไม่มีค้างคืนแน่นอน
นี่
เขียวตำลึงพี่ไม่เคยทานแน่นอน หายากมาก
เอาเอาเอา
เนาะโอเค
ใส่ตัว
เออ ได้ค่ะอันนี้สองร้อยกับสี่ร้อยห้าสิบเป็น
กินไม่หมดก็ค่อยใส่
หกร้อยห้าสิบอันนี้อีกหนึ่งร้อยเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเออพี่ชำระเงินด้านนี้เลยนะน้องบีดูพี่ผู้หญิงให้พี่โบหน่อยค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้จัดใส่โต๊ะครับทานกาแฟด้วยทานทุเรียนด้วยอันนี้ไม่ใช่ใส่นี่เอาวางวันนี้
ก็
ไม่เป็นไรวาง
ก็สั่งสั่งเงาะสั่งเงาะไปกินด้วยตอนนี้ ทางสวนเขาแถมมังคุดด้วยมังคุดก็กินแก้ร้อนในถ้าเกิดกินทุเรียนเยอะต้องกินมังคุดตามนะ
โอเคครบจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวทุเรียนตามขึ้นไปนะแป๊บเดียวแต่น้องบัตรคิวขอบัตรคิวเลยค่ะ
อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ เงาะมังคุดทุเรียนก็ขึ้นไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะจัดการ ทั้งหมด <laughs> เราจะจัดการทั้งหมด
น้องกับมังคุดเพิ่งลงเองนะคะเนี่ย เชิญค่ะนั่งโต๊ะไหนเดี๋ยวหนูเดินตามไป
ตัวนี้
นี่นะคะ
<laughs>
แพ้พี่ พี่นั้นล่ะพี่แกชื่อพี่อะไร
อ๋อ เนี่ย ชายโก้ไปทางไหนล่ะ
แถมมังคุดจ้าทุกคน ใจดีมากเลย
ชายโก้หายไปไหนแล้ว
ใช้โก้กาแฟไปส่งฝากภรรยา
ฮะอ๋อ เอากาแฟไปให้ภรรยาใช่ไหม ตอนนี้เรากินกาแฟ
เขียวบินอยู่ว่าเขียว ใบเฟสที่ว่า พี่จะได้จ่าย
เนี่ยตอนนี้ทุเรียนมาแล้วนะ
ขออนุญาต ย่าขยับแก้วให้พี่เขาหน่อย ป้ายฝากไว้ตามสายพานที่เลือกเลยนะคะ
อันนี้ อันนี้เที่ยวมาก็มี มีหมอนทอง มีอะไรเขียวตำลึง เขียวตำลึงแล้วก็ อะไรเนี่ย
ของเจ้าของอะไรสิ
นวลทองจันทร์ เอสเปรสโซ่
ทุเรียนมาแล้วค่ะ
ทุเรียนมาก็เดี๋ยว
อ่านชื่อ
กินทุเรียนกัน
นี่จ้า เอาเลย
มีย่าได้เลยได้วัฟเฟิลมากิน นี่ช้อน
เดี๋ยวหนูไปขอช้อนกับส้อมให้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชิม ชิมเขียวตำลึง ไหนดีวะ อุ้ย
อึดเลยอ่ะ เดี๋ยว
เอาแมวซ่อนในนอก
อ่ะไปใส่ไป เขียวตำลึงเขียวตำลึง ยุ อืม มันไม่หวานมากนะ แล้วมันออกมันมัน
ไหนลอง
เนี่ยไอ้เขียวตำลึงเนี่ย เขาให้ให้มาสามอย่าง ลองชิมดู
แปดเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดหก
เบอร์โทรแม่ไหม รู้ไทย
สองร้อย
เนี่ย
มีเงาะ
ไม่ใช่เหมือนแห่ขันหมากยังไง
ขนมหวาน อ่ะ
ต้องรีบไปหน่อยไหมก็ต้องรีบหน่อยว่า
อร่อยมาก
อร่อยไหม อันนี้อะไรนะ
เรากินทุกอย่าง แต่ยังมาสวนกินสวนทุเรียนเลย
เออใช่
มันนี่อะไรเนี่ย
อันอันนี้เขียวตำลึง
ผมไม่ยาเรียกอะไร
แต่อันนี้อะไรเนี่ย นวลทอง นวลทองจันทร์
รัฟเฟิลน้ำผึ้ง
อันนี้นวลทองจันทร์
เหนียว
เขาบอกปิดสองทุ่มมาช่วงเย็นๆ
อือหือ อันนี้นวลทองจันทร์นี่แบบหวาน หวานมันอ่ะ อร่อยเลย อืม อันนี้หวานมัน อร่อย แต่ว่าหมอนทองคงไม่ต้องบอกรสชาตินะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ มีขายตามท้องตลาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอนทอง เป็นไง
ต้องกิน
อ๋อ
อะไรช้อนพี่ล่ะ บ้าไม่ใช่แล้ว
นี่เขาแถม
หรือยาเอาช้อนพี่ไป
เขาแถมใช่ไหม
หอมปังหนูวางไว้ตรงนี้จำได้ตอนนั้นกินบัฟเฟิล
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
ย่าอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย
เดี๋ยวจะพักเข้าไปในน้ำทะเล
เหรอ หนูใส่ชุดว่ายน้ำไปดีกว่า
เคยมายัง
ตรงนี้
นี่
เช็ดก่อน
เอ๊
ถ่ายแล้วเนี่ย
กดถ่ายยังเอ้ยกด
กด
มันมีตัวนี้ขึ้นไหมตัวเลขตัวอะไรขึ้นข้างบนเออแสดงว่าถ่ายแล้ว โอ้สบายครับ นอนทำกลางแดดร้อนๆดีนะมีมีเมฆบัง นี่ ข้างล่างก็ เป็นพื้นนะครับ อันนี้สูงจากพื้นน่าจะอยู่ประมาณน่าจะห้าเมตรนะ ดูแล้วน่าจะห้าเมตรเลยแหละ นี่ถ้าตกลงไปก็ นอน แต่ว่าเอ้ย อันนี้มันเหนียวนะ คิดว่าไม่ขาดอะ
เดี๋ยวเอานั่งนั่ง
นะ นั่งนั่งถ่ายรูปแบบคนโบราณนะ
มี
คน <laughs> นั่งนั่งถ่ายรูปแบบคนแบบคนสมัยก่อน อึ๊บโอ้ย
ไม่เคยกลัวนะ
ไม่กลัว ไม่ต้องกลัวหรอกลูก
ไม่ได้กลัว
เพราะว่ามันตกลงดินลูก
แต่อย่ากระโดดนะ
ถ้ามันตกขึ้นฟ้าช่วยอะไรไม่ได้
เอาเรา
อันนี้ถ่าย
แม่ลงมา
มาหาหน้ามาเอาผมออกจากหน้า
เนี่ยเดี๋ยวเวลาเอาคลิปลงนะแชร์ไปให้พ่อดูด้วยนะ
มันก็เลยดูแบบว่าเหมือนเองไม่รู้ว่ามันจะ
ไปเดี๋ยวลงไปถ่ายสวนครัวข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเดินดูบรรยากาศด้านล่าง ข้างบนอาจจะเบื่อแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างล่างดีกว่า ไป เราไปดูด้านล่างกัน โอ้ต้นทุเรียนที่นี่แบบ น่าจะมีอายุหลายปีนะเพราะว่าต้นต้นใหญ่มาก
แล้วเราจะไปขึ้นตรงนู้นยังไง
หรือลงลงไปกอดเด้ ที่ น่าจะหนึ่งคนโอบเลยนะ ลองกอดเด้ ฮึบโอ้โห
เดี๋ยว
ห้ามเก็บผลไม้ แต่นี้โอ้โหนี่
อันนี้กอดผลไม้
กอดนี่ไม่รอบเลยเหรอ
เดี๋ยว
โอ้ยรอบอยู่รอบอยู่ แต่เกือบไม่รอบอ่ะ ชิดกันพอดี โอ้เป็นทุเรียนที่แบบต้นใหญ่มากเลยอ่ะต้นเนี้ย น่าจะมีอายุหลายสิบปีอ่ะ
พ่อ
แต่เราก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บอก
เขาให้เราจับไหม
อย่าไปจับเกิดเกิดมันหลุด
มันไม่หล่นหรอก แต่ได้เจ็บไหม แต่ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่เขาแจกฟรีไม่มีใครเอา
ทำไม
เอ้า ก็เดี๋ยวแจกฟรีนะครับ เอามือรับนะครับ แล้วเขาโยนมากล้ารับไหม
ไม่
เออ นั่นแหละ
เฮ้ย
ซื้อกินดีกว่า
นี่หนูจะพามาเก็บทุเรียนเนี่ยกินได้นะ
วันนี้อันนี้เป็นเป็นสวนชบา
แล้วก็ ช็อกต้นดิ
และอันนี้ก็จะเป็นนะเป็นบ้านพักที่เขาทำแบบเป็นโดม
มีห้องน้ำในตัว ใช่ไหมไม่ใช่
อี หรือเราจะลองทำแบบนี้มั่ง แต่ใช้พยางค์ดำอะ
โดมดำ
<laughs> โดมดำ อ๋อ
เหมือนเชียงใหม่
โอ้เป็นบ้านพักแบบอะไรเขาเรียกเอสกิโม
คืออะไรเอสกิโม
แบบไอ้ขั้วโลกนะ
หอมดอกไม้เลย
นี่ครับ นี่ไง ไอ้ดอกเนี่ย
ดอกชบา
ไม่ใช่ดอกชบาเนี่ย จะเป็นดอกไอ้
อ๋อบ้านบ้านเราอ่ะ
แบบที่บ้านเราปลูกไว้
อยากลองดมต้นคูณสิ
<laughs> นี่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  จุดนี้เอาผ่านไม่ได้นู่นทางเข้าอยู่ตรงนู้น ก็มาเดินดูบริเวณรอบๆนะครับ นู่นด้านนู้นเขาจะเป็นสกายวอล์กบริเวณนี้ก็จะเป็นเป็นสวน นี่ก็จะมี มีทุ่งดอกไม้นะครับเขาปลูกปลูกใส่เข่งใส่อะไรไว้นะ อันนี้ อันนี้เป็นบ่อบัวครับ
ตัวอะไรอ่ะ
ด้านหลังจะเป็น นาข้าวนะ อะไรลูกหอย
หอย
บ่ฮู้จังหอยติ
ไม่เคยเห็นมันออกมา
อีหล่า เออเนี่ยหอยหน้าตามีจังซี่ล่ะ
หนักกว่าแท้
นี่เดี๋ยวไปเดินดูผักสวนครัวเขาดีกว่า ซึ่งมองจากด้านบนครับ เราจะเห็นเป็นผักสวนครัว นี่ ก็จะมีอู้มะเขือปลูกในเข่งเดี๋ยวผมต้องไปทำตามแล้วเพราะว่า ถ้าปลูกกระดินอ่ะมันต้องมาถากหญ้าวุ่นวาย แต่ถ้าปลูกใส่กระถางแบบนี้ก็ต้องรดน้ำครับแต่ที่บ้านเนี่ยอากาศร้อนมาก นี่มีสะระแหน่ อันนี้ก็เป็นหอมหอมก็กำลังขึ้น โอ้ผักบุ้งปลูกเป็นกอๆเลย อ๋ออันนี้ใช่ผักบุ้งโอ้ผักบุ้ง โอ้มาดูเป็นแบบไว้เผื่อจะไปทำที่บ้านมั่ง มะเขือมะเขือพริกนี่ปลูกใส่เข่งพลาสติกไว้นะ เดี๋ยวผมอาจจะปลูกใส่อย่างอื่น ก็พามาดูพอหอมปากหอมคอครับ เดี๋ยว เตรียมตัวเดินทางไปจุดอื่นกันต่อครับ รอบๆนี้ก็จะปลูกมะละกอไว้นะ มะละกอ ด้านนู้นเป็นไม้เลื้อยนะครับ เป็นมะระเป็นแฟง มะระขี้นก ลดไข้แก้โลหิตเป็นพิษ โอ้มีถั่วด้วย
มีหอยทากด้วย
อืม มีถั่ว ถั่วฝักยาว
ต้นเลยนี่เลย บันได
โอ้ทุเรียนเยอะมาก ก็ชิมทุเรียนจนอิ่มแล้วนะครับก็ วันนี้ชิมไปสามสายพันธุ์
มันเจอกันนะ
แต่ละพันธุ์ก็จะมีรสชาติแตกต่างกันไป
บ้านล้าง จะไปที่พักมันใช่ไหมพ่อ
ก็ก่อนไปที่พักก็จะแวะหลายจุดนั่นแหละ
อ๋อ
หืม
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้อะไร เขาเรียกอะไรที่ว่ามะดันหรือเปล่า
ใช่เนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นลูกอะไร ใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะครับ โอ้ในนี้เย็นมากเลย
เขาลดน้ำไปหรือเปล่า
มาที่นู่น
พ่อ พ่อ พ่อ
แมงผู้
แมงผู้
ไม่ใช่แมงเมีย เอาหลิวมาเถอะ
อุ้ยก็หนูกลัวมันตอด
ชูสองนิ้วทำไม ลูกเสือสำรอง สองนิ้ว ลูกเสือสามัญ เฮ้ย ชูแบบนี้ไม่ดี
อ้าว
ชูสามนิ้วห้ามชูแบบนี้
เลยย่า
ถ้าชูสามนิ้วต้อง
เลยย่า
อ๋อ
มานี่
นะ จำไว้
แม่ถ่ายให้หน่อยอย่างนี้
เวลาถ่ายรูปเขาชอบชูนิ้วกันนะสองนิ้วสามนิ้วแต่ว่าสามนิ้วแบบนี้ไม่ควรชูนะครับเพราะว่าในสังคมทุกวันนี้อยู่ยากถ้าเราจะชูสามนิ้วเราต้อง
นี่ไงถ่ายด้านนอกก็สวย ถ่ายด้านนอกก็
ไปเตรียมตัวเดินทางกันต่อครับ